สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Y Story อีกครั้งนะครับ และเราก็ไปต่อกับเรื่องเธอคือความฝันในตอนที่ 2 กันเลยดีกว่าครับ และแล้ววันนี้ก็มาถึง มันเป็นวันธรรมดาที่พวกผมและเพื่อนๆต้องไปเรียนตามปกติ แต่จะไม่ปกติก็เพราะพวกผมต้องตื่นแต่เช้าไปเรียนวิชาบังคับของมหาวิทยาลัย ซึ่งพวกผมต้องไปเรียนที่ตึกคณะอื่น ผม ไอ้แชมป์ และไอ้เอม สามหนุ่มสามมุมจากฟากนิเทศศาสตร์ต้องรีบวิ่งหาห้องเรียนเพราะกลัวจะไม่ทันเช็คชื่อ พวกผมสามคนวิ่งแซงกันไปมา ดึงเสื้อกันบ้าง ผลักกันบ้าง ตามประสาเด็กกำลังซุกซน หรือคนนอกอาจจะมองว่าปัญญาอ่อนก็ตาม ถึงแม้พวกผมจะรีบ แต่ก็ไม่วายที่จะหยุดแกล้งกัน จนผมวิ่งนำพวกมันมา ปลายสายตาทำให้ผมเหลือบไปมองเห็นหนุ่มคนหนึ่งที่มีใบหน้าคุ้นๆ ที่กำลังเดินสวนมา ผมที่กำลังวิ่งอยู่ก็ต้องหยุดชะงัก และมองไปที่เขาคนนั้นแบบกระทันหัน จนไอ้เพื่อนทั้งสองตัวที่กำลังวิ่งตามหลังมาเบรกแทบไม่ทัน ชนผมกระเด็นออกไปเลย มึงหยุดทำเชี่ยอะไรสัตว์ ปากดีแบบนี้ต้องเป็นไอ้แชมป์ครับ ส่วนผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมันเลย ได้แต่หันกลับไปมองตามหลังคนที่เพิ่งสวนทางมา อ้าว ทำมึน เป็นส้นตีนอะไรมึงอะ เออ นี่ไง ถึงแล้ว ห้อง QR 514 ป่ะ พอดีเป๊ะเลยครับ ห้องอยู่ตรงหน้าผมพอดิบพอดี ก็เข้าไปดิ รอให้พ่อมึงมาตัดริบบิ้นหรือไง เออ รอพ่อมึงเข้าไปก่อน มึงแหละเข้าไปก่อน เราเกี่ยงกันว่าใครจะเป็นคนเข้าไปก่อน เพราะคนแรกจะได้รับหน้ากับอาจารย์ไปเต็มๆครับ จึงไม่ค่อยมีใครอยากจะเข้าไปก่อน เนื่องจากพวกผมมาสายกัน สายตาผมได้แต่เหม่อมองตามเขาคนนั้น จนเผลอโดนไอ้แชมป์กับไอ้เอมผลักเข้าไปในห้อง ขออนุญาตครับ ผมรีบตั้งสติและขออนุญาตด้วยน้ำเสียงที่รู้สึกผิด ก่อนจะเดินดุ่มๆเข้าไปนั่ง และยังคงแอบๆชะเง้อมองไปที่ประตูหาใครบางคน ตอนนี้หัวใจของผมรู้สึกเต้นไม่เป็นจังหวะ มันเต้นแรงมากครับ ไม่รู้ว่าเพราะความเหนื่อย หรือเพราะได้เจอเขากันแน่ เวรกรรมจริงๆ พอจะได้เจอก็เจอกันแค่แป๊บเดียว มึงหายใจแรงจังวะ ไอเอมทักผม กูเหนื่อยอะ ผมพูดทีหายใจทีขณะที่สายตาชะเง้อมองไปที่ประตู จนจบคลาสก็เที่ยงพอดี พวกผมจึงพากันออกมาหาอะไรกินข้างนอกมหาลัย เพราะว่าตอนบ่ายเราไม่มีเรียนกันแล้วครับ วันนี้ป่าเอมพามากินร้านอาหารญี่ปุ่น แต่พวกผมก็ไม่ยอมให้มันเลี้ยงนะครับ ขู่มันไว้ว่าอยู่ด้วยกัน กินด้วยกันก็ต้องแฟร์ๆแชร์เท่ากัน ไม่เอาเปรียบเพื่อน เออมึง เมื่อเช้าคนที่เจอหน้าห้องคนนั้นเขาเป็นใครวะ ชื่ออะไรนะ ตะวัน ตะวันปะ ผมถามเสร็จก็รีบคีบซูชิที่จานไป จิ้มซอสวาซาบิไป ยัดเข้าปากไป ขอบอกเลยว่าเนื้อปลาแซลมอนนี่โคตรสดอ่ะ มันฉ่ำในปากมากๆ ทั้งนุ่ม ทั้งแน่นครับเต็มปาก มีรสเค็มนิดๆจากซอสโชยุ เหมือนกำลังกินอยู่ที่ญี่ปุ่นยังไงอย่างนั้น จริงๆ ผมทำเป็นไม่สนใจต่างหากล่ะครับ เพื่อไม่ให้พวกมันจับพิรุธได้ อันแน่ ชอบเขาอะติ ไอ้แชมป์ไม่พลาดที่จะแซวผม ทันใดนั้นเป็นจังหวะที่ลิ้นผมไปสัมผัสกับวาซาบิเต็มๆครับ จี๊ดขึ้นสมองเลย ผมสะดุ้งด้วยอาการจี๊ดขึ้นหัวจากวาซาบิ รีบกวักมือหาน้ำจากคนรอบข้าง ไอ้แชมป์เห็นท่าทีของผมก็หัวเราะชอบใจใหญ่ รีบแย่งแก้วน้ำที่วางไว้ของผมออกไป เอาน้ำกูมา อะไรวะ แซวเล่นแค่เนี้ย ถึงกับสะดุ้งเชียวเหรอวะ กูจี๊ดวาซาบิต่างหากแล้วเว้ย ผมรีบปัดข้อกล่าวหาจากมันทันที ความจี๊ดเริ่มจากไปแล้ว ไอ้เอมยื่นน้ำชาเขียวเย็นมาให้ผมด้วยความสงสารแหละ เออ ขอบใจว่ะ ไอ้เชี่ย กูแทบตายเลยเมื่อกี้ งี้แหละ คนไม่เคยแดกของดี ไอ้แชมป์มันเริ่มเปิดสงครามปากกับผมอีกแล้วครับ ไอ้นี่ปากมันว่างไม่ได้ เพราะหมาในปากมันเยอะ เลยต้องพ่นออกมาใส่ผมเรื่อยๆเวลาที่มันเหงา ใครจะไปแดกบ่อยแบบมึงล่ะ พ่อหนุ่มฮอต พ่อรองเดือนมหาลัย ถ้าอย่างนั้นก็ต้องทำตัวดีๆกับพี่ไว้สิน้อง เดี๋ยววันหลังพี่จะพามากินบ่อยๆ พอดีผมไม่ค่อยอยากจะไปแดกอะไรกับคุณสักเท่าไหร่อะครับ ไม่รู้ทำไมไปด้วยกันทีไร อาหารไม่อร่อยทุกทีเลย ถ้าไม่อร่อยคุณก็ไม่ต้องแดกดิครับ ก็กูจะแดกอะทำไมวะ ก็กูไม่ให้แดก ด้วยความที่ผมหมั่นไส้มันมาก ผมจึงรีบใช้ตะเกียบคีบวาซาบิก้อนเบ้อเร่อไปป้ายใส่ซูชิในจานของมัน ขณะที่มันกำลังคีบเข้าปาก แต่ก็ไม่วายโดนมันแกล้งกลับ โดยการยื่นมือมาหยิบจานของผม และเอาจานของมันที่เต็มไปด้วยวาซาบิมาเปลี่ยนให้ผมแทน ของมึงก็แดกเองดิ เอามาให้กูทำไม ผมรีบปัดจานไป แดกได้ก็แดก แดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดก แล้วทำไมมึงไม่แดก เรื่องของกู มันเชิดหน้าหนี พวกมึงก็เถียงกันจังเลย เอามานี่กูแดกเอง พ่อพระยื่นมือมาหยิบจานที่พวกผมสองคนกำลังเกี่ยงกันไปกินเอง โดยที่ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เพราะสนใจแต่เรื่องกินอย่างเดียว ก็มันกวนตีนกูก่อนน่ะ ผมรีบปัดความผิดให้แชมป์ ก็มึงอ่ะหาเรื่องกูก่อน มันยังคงเถียงไม่เลิก ก็แน่นอนแหละครับ ใครมันจะไปยอมกันง่ายๆ ใครยอมก่อนก็แพ้ดิ จนกระทั่งไอ้เอมตัดบทให้ สงครามเราจึงสงบลง พวกมึงจะไม่หยุดกันใช่ไหม ก็ไอ้แชมป์มันยังอีก ไม่ทันพูดจบ ไอ้เอมก็รีบตัดบทผมเลยครับ เสียงหัวเราะคิกคักชอบใจของไอ้แชมป์ราวกับว่าศึกครั้งนี้มันชนะ ผมจึงทำเมินไม่สนใจมัน เมื่อกี้ถามถึงใครนะ พี่ตะวันปะ เชี่ย เถียงกับควายจนลืมไปเลยครับว่าคุยอะไรกันค้างไว้ ดีนะเนี่ยที่เอเอ็มมันฉุดนึกขึ้นได้ เขาชื่อตะวันเหรอวะ ผมทำเป็นหน้าใสใจซื่อถามกลับ ตะวันคุณาคุณจิตติภักดี เดือนมหาลัย เรียนวิทยาลัยนานาชาติอะ ไอแชมป์เสริม ลีดมอต่างหากล่ะ ไอเอมแย้ง เดือนมหาลัย เนี่ย กูเพิ่งไปประกวดเดือนมาเนี่ย มาถามกูดิ ลีดมอ กูไปส่งน้ำส่งขนมให้น้องแป้ง กูเจอประจำเลย ผมหันหน้าสับไปมาระหว่างที่เพื่อนทั้งสองกำลังโต้แย้งกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อใครดี เอ๊ะ หรือว่าเขามีแฝดวะมึง ไอเอมพูดขึ้น แฝดก็เชี่ยเล่า นี่มึงไม่รู้จักเหรอ เขาเคยเล่นละครมาตั้งแต่เด็กๆไง ดูเหมือนว่ามึงจะรู้จักเขาดีนะ เปล่าหรอก ว่าแต่มึงอยากรู้ไปทำไมวะ วันนั้นก็ถามไปรอบนึงแล้วไม่ใช่ไง กูก็แค่รู้สึกว่าหน้าคุ้นๆ ก็เลยถามให้หายสงสัยเฉยๆ ขี้เสือกจังนะมึงอะ อ้าว กูโดนด่าเฉยเลยครับ และไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก ไอ้ควายแชมป์คนเดิมนั่นแหละ หลังจากที่เรารับประทานอาหารญี่ปุ่นสุดแสนอร่อยเสมือนส่งตรงมาจากฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น มันทั้งอิ่มทั้งฟินสุดๆไปเลยล่ะครับ เบาะรถนุ่มๆ แอร์เย็นๆ กลิ่นหอมสดชื่น พร้อมคนขับไปส่งที่หอ มันจะดีอะไรขนาดนี้วะ ไอเอมเจ้าของรถยนต์สุดหรูเป็นคนขับมาส่งพวกผม ระหว่างทางก็มีแต่เสียงเพลงนี่แหละครับที่ดังตลอดทาง เพราะผมก็ขี้เกียจจะคุยกับไอ้แชมป์แล้ว แต่จู่ๆไอ้เอมก็พูดขึ้นมา จริงๆกูว่ามันน่ารำคาญนะเว้ยตอนที่พวกมึงเถียงกันอะเอาแล้ว อยู่ๆมันก็เปิดประเด็นนี้ขึ้นมา กูว่ากูโดนมันด่าชัวร์ แต่ กูว่ากูชอบนะ มีเสียงพวกมึงก็ดี จะได้ไม่เหงา เฮ้ มันไม่ด่าว่ะ แต่เสือกชอบไปอีก แต่พวกผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบกลับมันยังไง แต่กูก็ไม่ได้สนับสนุนให้พวกมึงทะเลาะกันนะเว้ย เอาแค่พอหอมปากหอมคอพอ พูดเสร็จก็ถึงหอผมพอดีครับ แล้วก็เลยแยกย้ายกันเลย ไอ้แชมป์ก็คงเตร่ๆไปทั่ว เพราะไม่รู้ว่าตอนนี้มันกำลังจดจ่ออยู่กับอะไร เห็นมันไปทั่ว ส่วนไอ้เอมไม่กลับหอไปเล่นเกมต่อ ก็คงไปหาน้องแป้ง เอ๊ะ หรือว่าน้องขวัญใจ ไม่แน่ก็อาจจะเป็นน้องใดๆที่พวกผมยังไม่รู้ก็เป็นได้ครับ วันนี้คงจะผ่านไปอีกวันเหมือนเคย ผมรีบอาบน้ำ ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะนอนอย่างมีความสุข แต่ก็ฉุดนึกขึ้นได้ว่า วันนี้ผมมีข้อมูลมาเพิ่มเติม ไม่รอช้า รีบคว้ามือถือเข้ามาเปิดแอปพลิเคชันสีน้ำเงิน กดไปที่ช่องค้นหา ตะวัน คูณคณาจิตภักดี ไม่พบการค้นหาใดๆ เอ๊ะ หรือว่ากูจำชื่อผิดวะ เอาใหม่ คุณคณาภักดี มีแต่อะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ ดูๆไปแล้วไม่น่าจะใช่คนที่ผมกำลังตามหา หรือว่ามันต้องเป็นภาษาอังกฤษกันวะ TAWAN คุณาคณาคุณาตะวันที ทีตะวัน ผมพยายามอยู่เรื่อยๆครับ ลองหลายชื่อ แต่ก็ไม่พบเจอคนที่ผมกำลังตามหา เหนื่อยแล้วก็ปวดหัวมาก แต่มือก็ยังคงไถหน้าจอโทรศัพท์มือถืออยู่ กูเหนื่อยจะตามมึงแล้วนะเนี่ย ผมจึงฉุดคิดได้ว่าในเมื่อเราหาในเฟซไม่เจอ แล้วทำไมเราไม่ลองไปหาตามเพจดูล่ะ วิทยาลัยนานาชาติ ตึ๊บ เอาละหาวี่แววเผื่อจะฟลุกเจอครับ แต่เพจไม่เงียบกับเพจร้างมานาน อัปเดตล่าสุดก็เมื่อปีที่แล้ว กลับไม่เจออะไรเลยครับ แต่ความพยายามของผมไม่ได้หมดแค่นั้นนะครับ บางทีคนใกล้ตัวผมนี่แหละ อาจจะเป็นที่ซ่อนตัวของเขาก็ได้ เหมือนกับที่ว่าที่ที่อันตรายที่สุด คือที่ที่อันตรายที่สุด เอ้ย ไม่ใช่ ที่ที่อันตรายที่สุด คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด งั้นเป้าหมายของผมก็คงเป็นไอ้แชมป์ก่อนเลย แชมเปี้ยนชิพ ไอ้เพียนนี่ กดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ตอนล่าสุด ประกวดดาวเดือน คนที่กดไลค์เลื่อนฟีด ไม่เจอ งั้นไปที่เพื่อน กดไปที่เพื่อนของเพื่อน ไอสัตว์ มันปิดไว้ เจอแต่เขาที่เป็นเพื่อนร่วมกัน รูปที่ไม่แท็กก็มีแต่รูปพวกผมกับเพื่อนมันตอนม.ปลายแค่นั้น โอเค งั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป้าหมายไปหากับเอมดีกว่า เอมอโนชา เป้าหมายแรกคือน้องแป้ง น้องแป้ง น้องแป้ง อย่างแรกนะ ต้องหาเฟซน้องแป้งให้เจอก่อน แล้วค่อยไปแกะรอยจากลีดมอ แต่ไอเชี่ยเอ้ย ไม่น่าจะเจอหรอกเพราะว่าเพื่อนแม่งมีตั้งหลายพันคน ตึงหนึ่ง เสียงแจ้งเตือนผมเด้งขึ้นมา ไม่ช้า ผมก็รีบกดเข้าไปดูว่ามีอะไรเกิดขึ้น แชมป์เพียนชิป @เอมโนชา @ดินภูดล เป็นไงเป็นไง รูปนี้กูหล่อเปล่ากดไลค์ให้กูหน่อยเพื่อนรัก ไอ้แชมป์ลงทุนแท็กผมกับไอเอมเพื่ออวดสรรพคุณความหล่อของตัวเอง แล้วก็เรียกยอดไลค์ให้กับตัวเองตามภาษาหนุ่มฮอต ต่อให้หนุ่มๆ หรือสาวเล็กสาวใหญ่ ใครๆกดให้มันหลายพันคนแล้วก็เถอะ คนอื่นจะชมมันแค่ไหน ก็คงไม่ดีเท่ากับเพื่อน จริงไหมล่ะครับ นี่มันไม่รู้สึกเขินเลยบ้างเหรอวะ ผมนั่งอ่านคอมเมนต์สาวๆอวยมันแล้วก็อยากจะเบะปากให้ ดินภูวดล กูกดให้ละ แชมเปี้ยนชิพ ไม่ดิ ให้มึงกดไลค์ที่รูป ไม่ได้ให้มึงกดไลค์ที่เม้นไอ้ควาย ดินภูวดล ทำไมหยาบคายจังเลยล่ะครับ แชมเปี้ยนชิพ มึงจะไปไหนก็ไปเลยปะ แต่ก่อนไปมึงช่วยกดไลค์ให้กูก่อน ดินภูวดล ไม่ ทุกคนครับ ไอ้แชมป์มันเจ้าชู้ครับ อย่าไปชอบมันเลย แล้วมันก็หยาบคายกับผมด้วยครับ แชมเปี้ยนชิพ กวนตีนไอ้ควาย ได้กวนตีนมันวันละนิดวันละหน่อยก็รู้สึกกระปรี้กระเป๋าดีแฮะ ผมก็แกล้งกวนตีนมันไปอย่างนั้นแหละ สุดท้ายก็กดไลค์ให้มัน ดีกว่ารอให้มันมายืมโทรศัพท์ผมไปกดไลค์รูปตัวเองเหมือนคราวก่อน ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มันยังแกล้งโพสต์เหินๆทิ้งไว้ให้อายต่างหน้าเล่นๆ แต่ก็ไม่อายหรอกครับ เพราะเพื่อนในโซเชียลผมแทบจะนับได้ ว่าจะกดออกจากหน้านี้ก็ต้องไปสะดุดกับชื่อเพจ Cute Boy สอยดาว ที่เป็นเพจรวบรวมบรรดาหนุ่มสาวสุด cute ของมหาลัยของเรานั่นเองครับ ที่แห่งนี้แหละ เป็นที่แหล่งรวบรวมวาร์ปชั้นดี ไม่รอช้า ผมก็เริ่มปฏิบัติการทำการแกะรอยตามหาพ่อหนุ่มหน้าใสคนนั้นทันที ถึงรูปจะมีเยอะมาก แต่ก็เจอได้ไม่ยากครับ ในที่สุดผมก็เจอทั้งภาพตอนประกวดดาวเดือนปีที่แล้ว หรือแม้กระทั่งภาพในชีวิตประจำวัน ทำให้ผมรู้แล้วว่าเขาเป็นคนฮอตแค่ไหน ตะวันคุณาคุณจิตติภักดี ไม่น่าล่ะ กูถึงหามันไม่เจอสักที เพราะชื่อผิดเหรอวะเนี่ย ระหว่างส่องผมก็ไม่ลืมที่จะกดไลค์รูปให้คนแปลกหน้า จะว่าไปก็ไม่แปลกหน้าแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมรู้จักเขาแล้ว เพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้รู้จักผมแค่นั้น ฮอตด้วยว่ะ ผมสบถกับตัวเอง วัดจากยอดไลค์แล้วบางรูปก็หลักพัน 2-3 พันก็มี บางรูปก็เกือบหมื่น โอ้โห ผมเจองานใหญ่ซะแล้วล่ะครับ อย่างนี้ใครจะกล้าจีบวะ เอาอะไรไปสู้ แล้วจะต้องทำยังไงถึงให้คนดังขนาดนั้นหันมามองคนธรรมดาแบบผมล่ะ ขนาดหมาไม่ยังเมินเลย คิดแล้วก็อยากจะตัดใจครับ แต่ขณะนั้นเอง account ที่มีชื่อคุ้นๆ หน้าตาคุ้นๆ เหมือนผมเพิ่งจะอ่านชื่อเจอเมื่อสักครู่ ก็เด้งขึ้นมา เชี่ย อยากจะกรี๊ดให้ลั่นบ้านเลยครับ ตอนนี้ผมใจหายไปหมดแล้ว หัวใจผมเต้นแรงแทบกระเด็นออกจากอก อยู่ๆ โทรศัพท์มือถือก็กระโดดออกจากมือของผม กลิ้งลงไปตกบนที่นอน มันตื่นเต้นและดีใจมาก เขา add friend ผมมาเว้ย ผมทำตัวไม่ถูกเลย เป็นไปได้ไงวะเนี่ย ผมพยายามรวบรวมสติกลับไปหยิบมือถือมาดู แล้วค่อยๆบรรจงกดรับ add ทำไงดีวะ ตอนนี้ มือไม้ผมสั่นไปหมดแล้วครับ เพราะความตื่นเต้น จนนิ้วหนาๆของผมเนี่ย เผลอไปโดนปุ่มกดโบกมือทักทาย เชี่ย เป็นไงเป็นกันวะ กูหาตั้งนานกว่าจะเจอ จะมาปอดแหกไม่กล้าตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วปะ สติกเกอร์หน้ายิ้ม สวัสดีครับ หวัดดีหวัดดี นอนดึกจังเลยนะครับ กำลังจะนอนพอดีเลย แต่เห็นนายกดรูปรัวๆในเพจ ก็เลยแอดมา โอ้ย เขินเว้ย พอดี เราเห็นว่ารูปนายมันน่ารักดีอะ นายชอบเราเหรอ โอ้ย จะให้ผมตอบยังไงครับเนี่ย เปิดมาขนาดนี้แล้วไปไม่ถูกเลย ก็เราเห็นว่านายหน้าตาดี ก็เลยอยากรู้ว่านายดูแลตัวเองยังไง ผมก็พูดไปเรื่อยแหละ หาทางให้ตัวเองไม่เขิน และก็ไม่หน้าแตกครับ อ๋อ นึกว่าชอบเราซะอีก กูจะบุกเลยดีไหมวะเนี่ย หรือว่าควรใจเย็นก่อน แต่อะไรมันจะง่ายดายขนาดนี้วะ ผมพยายามมาตั้งนาน บทจะง่าย มันก็ง่ายแบบนี้เลยเหรอ งั้นเดี๋ยวเราไปนอนก่อนนะ ง่วงแล้ว ข้อความสุดท้ายของคืนนี้ ซึ่งผมไม่ได้ชวนคุยอะไรต่อครับ แค่ตอบไปว่า ฝันดีนะครับ ความรู้สึกตอนนี้ขอบอกเลยว่ามันโคตรจะมีความสุขมากๆครับ มันเหมือนฝันเป็นจริง ไม่เจอตัวจริง อย่างน้อยๆผมก็อยากจะเริ่มสร้างความสัมพันธ์ทางออนไลน์นี่แหละ คืนนี้ผมต้องหลับฝันดีแน่ๆ โอ้ยดีใจ เขินด้วย ไอ้เหี้ยเอ้ย แทบอยากจะไปกระโดดออกจากหน้าต่างชั้น4ของหอ แต่ก็ได้แค่หยิบหมอนขึ้นมาบิด หยิกแล้วก็ทุบมันแรงๆเท่านั้นแหละครับ ตลอดสัปดาห์นี้ ผมเข้ามาเรียนอย่างสดใสกว่าครั้งไหนๆ ก็ไม่แปลกหรอกครับ สำหรับคนที่กำลัง in love ถึงแม้จะคิดข้างเดียวก็เถอะ ทุกครั้งเวลาที่ผมว่าง ผมก็มักจะหยิบเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คนู่นเช็คนี่ แล้วก็คุยแชทกับเขา ชวนคุยไปเรื่อยครับ กินข้าวหรือยัง วันนี้จะไปไหน ทำอะไร เหนื่อยไหม ถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนชวนคุยฝ่ายเดียวอยู่ตลอด แต่ผมก็ไม่น้อยใจหรอกครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆอ่ะ เขาก็ตอบแชทผมนะ แค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว วันนี้มีเรียนไหมครับ มีตอนบ่ายๆ เรียนตึกไหนเหรอ ตึกบี เฮ้ย เราก็มีเรียนตึกบี บังเอิญจังเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเราต้องไปเรียนก่อนแล้วนะ ช่วงนี้มีความสุขจังเลยนะครับคุณดิน ไอ้แชมป์เดินเข้ามาทักทาย พร้อมกับตบไหล่ผมแทบจะหลุดครับ อิจฉากูดิ <laughs> เด็กเห่อรักแรกก็เงี้ย ใครมันจะผ่านมาโชคโชนแบบคุณแชมป์ล่ะครับ ไอ้เอมช่วยเสริมผม ก็ถือว่าเป็นคำชมแล้วกันนะ มันพูดเสร็จก็เดินนำหน้าไป ผมกับไอ้เอมหันมามองหน้ากันแบบปล่อยวาง เสียงข้อความเข้า ผมรีบเปิดอ่านทันที วันก่อนที่นายถามแล้วว่าเราดูแลตัวเองยังไงใช่ไหม แล้วก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอยากจะมาแนะนำครีมตัวนี้อ่ะ พอดีเราซื้อมาเกิน เลยอยากแบ่งขายให้นาย แต่ถ้านายไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะ เราขอโทษที่รบกวน จบข้อความพร้อมกับแนบภาพครีมบำรุงผิวยี่ห้อหนึ่ง ก็เอะใจแล้วเชียวว่าทำไมมันง่ายขนาดนั้น ที่แท้ก็หลอกขายครีมนี่เอง แต่ไม่เป็นไรหรอก ก็ใจมันชอบไปแล้ว ซื้อมาลองหน่อยก็ไม่เสียหาย ถือว่าสนับสนุนเขาแล้วกัน สนใจสนใจ ดีใจมากเลยที่มาแนะนำเรา งั้นเดี๋ยวโอนมาบัญชีนี้เลยนะ นัดรับไม่ได้เหรอ ยังไงเราก็อยู่มอเดียวกันอยู่แล้วนี่ ผมตอบกลับ พอดีเราไม่ค่อยสะดวกอะช่วงนี้ติดงาน เดี๋ยวให้เพื่อนเอาไปฝากไว้ที่คณะนายก็ได้ เอางั้นเหรอ เราไม่โกงนายหรอกนะ ก็ไม่ได้กลัวโกงสักหน่อย ชุดนี้ทั้งหมด 1,550 บาทนะ แต่เราลดให้นายเหลือ 1,500 บาท เท่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ ที่วันพรุ่งนี้ผมจะไม่ต้องตื่นเช้าไปเรียนอย่างทุกๆวัน ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครเขา และที่สำคัญผมจะตื่นตอนไหนก็ได้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆแล้วครับ ผมยังคงนั่งเล่นพักผ่อนอยู่บนดาดฟ้าหอพักของผม นั่งบ้าง เดินไปพิงระเบียงบ้าง ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับเวลา นั่งอยู่เฉยๆ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิด ปล่อยให้เวลาผ่านไป ผมรู้สึกว่าตัวเองกำลังอยู่ในจุดกึ่งกลางระหว่างแสงที่สว่างอยู่บนพื้นดินและบนแผ่นฟ้า จะก้มหน้าก็เจอแสงไฟ จะเงยหน้าก็ยังต้องเจอแสงดาว สิ่งเหล่านี้เยียวยาผมได้เสมอ ถึงแม้ในช่วงเวลาที่ผมเหงา คิดถึงบ้าน ทุกอย่างต้องใช้เวลาปรับตัวอีกเยอะ ถึงแม้ผมจะเจอเพื่อนที่ดี แต่บางที มันก็อยากมีคนมาเติมเต็มความรู้สึกเปลี่ยวเหงาลึกๆในใจ เหมือนมันเรียกร้องใครสักคนมาเติมเต็ม